สวัสดีค่ะ มีรถ SUV สภาพสวยมานำเสนอกันอีกคันหนึ่งแล้วนะคะ เป็นรถที่กว้างนั่งสบาย น่าใช้มากๆเลยนะสำหรับรถคันนี้ค่ะ Nissan x-trail เครื่องยนต์ 2,000 เบนซินเกียร์ออโต้คันนี้ปี 2010 ค่ะ ราคาโปรโมชั่นของเราอยู่ที่ 299,000 บาทเท่านั้น ประวัติฟรีดาวน์ส่งเดือนละแค่ 6,000 บาทเองนะ เดี๋ยวแอมจะพาไปดูรถรอบๆกันนะคะ เป็นรถที่น่าใช้มากๆเลยค่ะ ตามแอมไปดูกันเลยค่ะ รถ SUV น่าใช้มาก ๆ เลยนะคะสำหรับรถคันนี้ค่ะ Nissan x-trail เครื่องยนต์ 2,000 เกียร์ออโต้ปี 2010 ค่ะ ราคาโปรโมชั่นของเราอยู่ที่ 299,000 บาทเท่านั้น ฟรีดาวน์ส่งเดือนละแค่ 6,000 บาทเองนะ คันนี้ขอฐานเงินเดือนรายรับรวมผู้เช่าซื้อที่ซื้อรถคันนี้ได้นะคะที่ 15,000 บาทขึ้นไปค่ะ ก็ซื้อรถคันนี้ไปใช้งานได้แล้วนะคะ ใครกำลังมองหารถ SUV สภาพสวยนะคะคันนี้เลยค่ะ ภายในนะคะก็จะเป็นเบาะหนังสีดำแนวสปอร์ตนะคะ ระบบ central lock ค่ะ กระจกปรับไฟฟ้าพับไฟฟ้านะคะ กุญแจรีโมท Airbag ABS นะคะ เกียร์ออโต้ค่ะ เครื่องเสียง AM FM AUX แล้วก็ CD นะคะ รถที่กว้างนั่งสบายสุดๆเลยนะคะสำหรับรถคันนี้ค่ะ น่าใช้ค่ะ มีแอร์ตอนหลังด้วยนะคะ ด้านหลังกว้างค่ะ ขนของได้เยอะนะคะ สภาพดีมากๆเลยนะคะสำหรับรถคันนี้ค่ะ น่าใช้ค่ะ ราคาเบาๆเลยนะคะ ตั้งไม่แพงเลยนะคะ ได้รถสภาพสวยกว้างนั่งสบายไปใช้นะ คันนี้สามารถเติมน้ำมัน E20 ได้ด้วยนะ นี่ค่ะด้านหลังกว้างมากๆเลยนะคะ เอกสารในการจัดไฟแนนซ์ก็จะมีสำเนาบัตรประชาชนค่ะ สำเนาทะเบียนบ้าน statement ย้อนหลัง 6 เดือน แล้วก็ใบรับรองเงินเดือนก็ออกรถได้แล้วนะคะ น่าใช้ค่ะ ภายในสีดำแนวสปอร์ตดูแลรักษาง่ายด้วยนะคะ ใครกำลังมองหารถ SUV สภาพสวยคันนี้เลยค่ะ เดี๋ยวเปิดฝากระโปรงหน้าให้ดูนะคะ นี่ค่ะ เป็นเครื่องยนต์ 2,000 เบนซินนะคะ น่าใช้สุดๆเลยค่ะ Nissan x-trail เครื่องยนต์ 2,000 เบนซินเกียร์ออโต้ปี 2010 ค่ะ สนใจยังไงโทรสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้นะคะที่เบอร์ 092 5050858 ติดต่อแอมค่ะ หรือจะทักไลน์มาได้นะ ติ๊กที่ช่อง ID นะคะ พิมพ์ 092 5050858 มาสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้เลยนะคะ ยินดีข้อมูลค่ะ ออกรถไม่ยุ่งยากค่ะ อยากได้รถสภาพสวยๆ ต้องเป็นคันนี้เท่านั้นค่ะ แล้วพบกันใหม่ดูแลสุขภาพกันด้วยนะคะ อยากได้รถสภาพสวยๆติดต่อมาได้เลยนะคะ แล้วพบกันใหม่ค่ะ บ๊ายบายค่ะ